ตัดสินอนาคต เมสซี่ ต่อสัญญาค้าแข้งยาวอินเตอร์ไมอามี่ก่อนลุยฟุตบอลโลก การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่มีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน โดยจะไม่มีการแบ่งกลุ่มแต่จะใช้ระบบการแข่งขันแบบกึ่งลีกแทนทุกทีมจะแข่งทีมละแปดนัดตามกลุ่มที่ถูกแบ่งแต่จะคิดคะแนนในตารางรวมโดยหลังแข่งขันกันไปครบทุกคู่ในโปรแกรมนัดสามปรากฏว่ามิดทิลแลนด์ทีมจากเดนมาร์กผงาดยึดจ่าฝูงหลังเก็บชัยรวดทั้งสามนัดเช่นเดียวกับบราก้าและลียองแต่ประตูได้เสียดีกว่าสรุปตารางคะแนนยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ล่าสุดอันดับที่หนึ่งมิดทิลแลนด์ชนะสามนัดเก้าคะแนนประตูได้บวกหกอันดับที่สองบราก้าชนะสามนัดเก้าคะแนนประตูได้บวกห้าอันดับที่สามลียองชนะสามนัดเก้าคะแนนประตูได้บวกห้าอันดับที่สี่ดินาโมซาเกร็บชนะสองเสมอหนึ่งนัดเจ็ดคะแนนประตูได้บวกสี่อันดับที่ห้าวิกตอเรียพันเซนชนะสองเสมอหนึ่งนัดเจ็ดคะแนนประตูได้บวกสี่อันดับที่หกไฟบวกชนะสองเสมอหนึ่งนัดเจ็ดคะแนนประตูได้บวกสามอันดับที่เจ็ดเฟเรนวารอสชนะสองเสมอหนึ่งนัดเจ็ดคะแนนประตูได้บวกสองอันดับที่แปดรานชนะสองแพ้หนึ่งนัดหกคะแนนประตูได้บวกสามอันดับที่เก้าเซลตาบิโกชนะสองแพ้หนึ่งนัดหกคะแนนประตูได้บวกสองอันดับที่สิบแอสตันวิลล่าชนะสองแพ้หนึ่งนัดหกคะแนนประตูได้บวกสองโดยจากทั้งหมดสามสิบหกทีมจะคัดเอาทีมที่มีคะแนนดีที่สุดแปดอันดับแรกผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายส่วนอันดับที่เก้าถึงยี่สิบสี่จะต้องมาประกบคู่แข่งแบบเหย้าเยือนเพื่อหาอีกแปดทีมผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนทีมที่อันดับต่ำกว่าอันดับยี่สิบห้าจะตกรอบทันที